สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองนะครับเป็นแบรนด์ของ shimano นะครับ shimano จี ที หกพัน นะครับ คาร์บอน Construction นะครับ Super Aero Aero เป็นรอก surf นะครับตัวนี้ รอก surf รอก surf ไม่มีเบรกครับ สภาพโดยรวมก็ภายนอกก็ยังยังดูดีอยู่นะครับ ผลิต Japan นะครับ ตัวนี้ตีเป็นงานช่างงานอะไหล่นะครับ ก็หมุน หมุนหนืดๆหน่อยครับต้องไป ไปล้างเอานะครับ หมุนฝืดเลยครับตัวนี้ ไม่ขยับนะ เดี๋ยวการกลับ การกลับทำงานปกตินะครับ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ สปริงหน้ารอกเด้งดีครับเปิดปิดได้ครับ อ่าตัวนี้ไม่มีเบรกนะครับ spool ก็เลยไม่หมุน ก็เป็นคาร์บอนนะครับ spool เป็นคาร์บอน body ก็น่าจะเป็นคาร์บอนครับน้ำหนักเบาครับ ขนาดก็ประมาณเบอร์เบอร์ปัจจุบันก็ประมาณเบอร์ห้าพันหกพันนะครับ ผมขายเป็นงานช่างงานอะไหล่นะครับต้องเอาไป ไปล้างภายในหรือเอาไป ดูระบบภายในครับมันหมุนฝืด แล้วก็หมุนมีเสียงแบบนี้ครับ ก็ขายเลยแล้วกันครับ ตัวนี้ขายอ่า สองร้อย สองร้อยเก้าสิบบาทครับรวมส่ง ตีเป็นงานช่างงานอะไหล่นะครับ ก็สภาพภายนอกก็ยังดูดีอยู่ครับ